สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูชนิดของ CPU ของคอมเรานะครับ ว่าเป็น CPU ชนิดไหนนะครับ เป็น AMD หรือว่าเป็นค่าย Intel นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่รูป Windows ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง Setting นะครับ รูปเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ System นะครับ แล้วก็เลือก About นะครับ แล้วหน้านี้นะครับมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงคำว่า Processor ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า CPU ของเรานะครับ เป็นรุ่นอะไรความเร็วเท่าไหร่นะครับ อย่างของผมนะครับเป็น CPU AMD Ryzen ห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นของ Intel นะครับ มันก็จะขึ้นของ Intel Ryzen เอ้ยไม่ใช่ของ Intel นะครับ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ สาม อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูคร่าวๆนะครับ ซึ่งมันมีผลตรงไหนนะครับ มันมีผลตรงที่เวลาเราจะลงซอฟต์แวร์อะไรนะครับ บางทีนะครับซอฟต์แวร์บางตัวนะครับ มันจะกำหนดไว้เลยนะครับว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้ลงได้เฉพาะ AMD ลงได้เฉพาะ Intel นะครับ ซึ่งเราจะต้องเลือกให้ถูกนะครับ ซึ่งเราจะต้องรู้ว่าคอมของเรานะครับ เป็น CPU รุ่นไหนนะครับ รุ่นอะไร รุ่น AMD หรือว่ารุ่น Intel นะครับ จะได้ลงถูกนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ